Isuzu ขนทัพยนตรกรรมที่น่าสนใจมาร่วมงาน Motor Expo มากมายเลยล่ะค่ะ แต่ว่าโปรโมชั่นสุดพิเศษจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปชมเลยค่ะ
Isuzu นำยนตรกรรมทุกรุ่นจัดแสดงในงาน Motor Expo 2020 นำโดย All New Isuzu Mu X โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่สมบูรณ์แบบทั้งภายนอกและภายใน มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย All New Isuzu X Series Lifestyle Pickup รุ่นล่าสุดจาก Isuzu พร้อมนิยามใหม่ ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X จัดเต็มด้วยชุดตกแต่ง X Stylish Package ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ตอบโจทย์ครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ดีไซน์ใหม่โดดเด่น มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ใหม่ นอกจากนี้ยังได้พบกับ Isuzu รุ่นตกแต่งพิเศษ และข้อเสนอที่น่าสนใจมากมายภายในงานอีกด้วยค่ะ